สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เนี่ยควานหมีกับควานตายีนะครับ นอนนะครับ พักผ่อนนะครับ วันนี้ก็เลยเพราะว่าเขาไปหาหน่อไม้มานะครับ วันนี้ก็ มาสัมภาษณ์ ควานตาจงหน่อยครับ สวัสดีครับ ควานตาจง
ครับผม
วันนี้ได้หน่อไม้เยอะเลยเนาะ
ครับ
ไปทำยังไงได้หน่อไม้เยอะแท้
ก็ไปหาครับ
ฮะ
ไปหาหน่อไม้
ไปหา ไม่ได้ไปซื้อเลย
ไม่ได้ไปซื้อครับ
ไปหาตัวเองเลย
ครับ
ไปหาธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
อ๋อ หาไว้ ไอ เอาไว้ต้มแล้วก็ทำกับข้าวใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ควานตาจงนี่
ข้าว
รู้จักไอหาอาหารนะครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงหน้าหน่อไม้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็หาหน่อไม้หาปลานะครับผม ควานตาจงก็ ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ เป็น หาได้เยอะไหมวันนี้
ได้ถุงปุ๋ยหนึ่งครับ
ได้หนึ่งถุงปุ๋ย
ครับ
โอ้นี่หน่อไม้ ไอแล้วก็มาต้มใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มาต้ม โอ้นู่น หามาตอนเช้าเนี่ยวันเดียวเลย
ครับ
สดๆเลย
สดๆเลย
โอ้ แน่นอนนะตาจงนึกว่าตื่นแต่เช้าไปไหน
ครับ
โอ้ไปหาหน่อไม้
หาของป่ากินครับ
หาของปลากิน
ครับ
โอ้นี่แหละครับผมเป็นวิถีการเป็นอยู่ของ ควานช้างคนเลี้ยงช้างนะครับที่นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผลไม้นะครับ ก็มาหาหน่อไม้ นะครับ หากับข้าวนะครับ หน่อไม้นี่ก็ เรา ไว้ทำอาหารหลายอย่างใช่ไหมควานตาจงหันหน้ามานี่หน่อยครับฮะ
ครับ หลายอย่าง
หลายอย่าง
ครับ
ทำอะไรได้ด้วย
แล้วก็ที่เราก็ซื้อกระดูกหมู
ซื้อกระดูกหมู
ครับกระดูกหมูมาต้มใส่หน่อไม้
ต้ม ใส่หน่อไม้แล้วก็ปลา
แล้วก็ปลา
อ๋อ
ส่วนมากปลาไม่ค่อยได้ต้มใส่
แล้วครับ
ครับส่วนมากก็จะมีตำน้ำพริกกะปิ
เป็น ตำน้ำพริกกะปิได้
ครับตำน้ำพริกกะปิ
แล้วก็แกงใส่ไอ
กระดูกหมูกระดูกอ่อน
กระดูกหมูกระดูกอ่อน
ครับ
แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่
แกงธรรมชาติ
แกงเลียง
ครับ
แกงเลียงก็ได้เนาะ ก็คือ
แกงเลียงก็ได้แกงธรรมชาติเราก็ได้
ผัดก็ได้
ครับ
ผัดหน่อไม้ก็ได้
ตำก็อร่อยนะ
ตำยังไง
ตำเหมือนตำส้มตำนี่แหละ
ตำส้มตำตำใส่หน่อไม้ดองนี่นะ
ตำ หน่อไม้เลย
เหรอ
ครับ
ก็อร่อยเหมือนกัน
หน่อไม้เหมือนเราตำ ส้มตำอย่างนั้นแหละ
อ๋อเราก็ผสมใส่กัน
ไม่ตำหน่อไม้นี่แหละ
ตามแบบหน่อไม้เลยตามไม่ต้องใส่มะละกอ
ตำหน่อไม้ล้วนๆเลย ไม่ต้องใส่
สูตรไหนอีก
ตำ หน่อไม้เลย ไม่ต้องใส่มะละกอ
อ๋อ โอ้ แน่นอนนะตาจงนี้ก็คือทำได้หลายเมนู หน่อไม้
ได้หลาย
แล้วก็
ได้เยอะ
ไอ้ต้มไว้นี่ก็คืออยู่ได้นานด้วยใช่ไหม
ครับ
ยุบไม่ใช่ว่าอยู่ได้เป็นปีไหมนี่
อยู่ได้นะ
เป็นปี
เราก็ ใส่น้ำไป
ใส่น้ำ
ครับ
ต้มก่อนแล้วก็ใส่น้ำเผาอย่างเงี้ย
ใส่น้ำต้มนี่เลย
อ๋อแล้วก็ใส่ถุงไว้
มัดใส่ถุง
มัด มัดใส่ถุงไว้
ถ้าไม่ใส่ถุงเราก็สับๆใส่ขวด
ดองไว้
ใส่ขวด
ใส่ขวดไว้
แล้วก็ใส่น้ำไป
ใส่ขวด อ๋อก็เหมือนดองเลยเนาะ
มันก็มันดอง
อ๋อ
มันอยู่ได้นาน
ก็ อยู่ได้ไว้ ได้นานเป็นปี
เป็นปีนะ
ดังนั้นเราก็เอามา
เราอยากกินเราก็เอามากิน
อ๋อเราเอามากิน อ๋อ นี่แหละครับผมเป็นควานตาจงนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะ ควานตาจงไปหาหน่อไม้มานะครับ นี่เยอะเลยนะครับ ผม ความสามารถของควานตาจงนะครับ เราก็หาปลาบางวันก็ไปหาปลานะครับ ผมบางวันก็ไปหาหน่อไม้นะครับ แล้วก็มา แบ่งๆกันนะครับ วันนี้ก็ทีมงานของเราก็ อยู่ในช่วงเวลาตกงานนะครับในช่วงเวลาตกงาน
อันนั้นทีมงานโนเบน
ในช่วง
ทีมงาน โนเบนหลับแล้ว
ในช่วงเวลาตกงานเนาะ
ครับ
เราก็ ตุนอาหาร ใน ที่เราหาได้เนาะใน
ใช่
แบบที่เราหาได้
เพราะเราไปข้างนอกไม่ได้เนาะ
ครับผม
เราออกข้างนอกไม่ได้
ครับ
เราทำไมเราก็ต้องหาแบบนี้แหละมาตุนไว้
เนาะ ฟืนเตานี่ก็ถ่านธรรมชาติเลยไม่มีเตาแก๊ส เนาะแบบนี้แหละมันต้มได้ หม้อดำเลยเนี่ยหม้อเอาหม้อใหม่มา
ถ้าเตาแก๊สก็อู้เปลือง
เปลืองเนาะ
กว่าจะเสร็จ
กว่าจะเสร็จ
นานนะ เราก็ใช้ เตาไม้นี่แหละเตาถ่านนี่แหละ
อ๋อ ครับ วันนี้ได้หนึ่งถุงปุ๋ย
ปุ๋ย
โอ้
ปุ๋ยใหญ่นะ
ถุงปุ๋ยใหญ่ อ๋อ
ปุ๋ยใหญ่
ไปฮะคือ ผมนึกว่าแต่ว่าคุณหายไปไหนที่ไหนได้ไปหาหน่อไม้เนาะ
ก็ว่าไปหาแค่พอกินทีนี้ไปมันเยอะไง
มันเยอะเหรอ
มันเยอะเราหามาตุนไว้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วมันเยอะแล้วก็เราเอามาหาตุน
หา มาตุนไว้
อ๋อ สุดยอดเลย นี่ก็คือ ควานช้างตาจงนี่ก็ ไอช่วงนี้เนาะช่วงยามวิกาลวิกฤตแบบนี้เราก็ต้องหาอาหารตุนเราไว้เนาะ
ครับ
จะได้ เราจะได้มี อาหาร ของ ควานช้างเนาะจะออกไปทางนอกก็ลำบาก ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ควานตาจงด้วยนะครับ ซีโดบิลลี่นู่นซีโดบิลลี่แล้วก็เปลือกก็ได้ช้างได้กินด้วยเนาะ
ครับ
อย่างเช่นที่เราตัดออกนะอย่างเช่น
ตัดใบออกตัดอะไรออก
ตัดปลายออกแล้วก็ตัดโคนออกช้างก็ชอบกินใช่ไหม
ใบช้าง ครับ
อ๋อ นี่ช้างก็ได้กินด้วยนะครับผม มีได้มีประโยชน์หลายอย่างหน่อไม้ของเรา นี่วันนี้ต้มได้กี่หม้อแล้วเนี่ย2 หม้อหม้อที่สอง
สองหม้อแล้วนี่หม้อที่สอง
น่าจะมัน4 หม้อเนาะ4 หม้อ
สี่หม้อ
4 หม้อน่าจะ หมดพอดีนี่นะครับอยู่ฝั่งนี้ก็ เยอะเลยนะครับผม ผัดอร่อยนะครับท่านใดที่ ชอบนะครับหน่อไม้สดๆเลยนะครับธรรมชาติจากควานตะจงนะครับ ควานตะจงหามา จากเขาป่านะครับไปเข้าป่าวันนี้ธรรมชาติเลยนะครับก็
วันนี้เที่ยวป่า
เที่ยวป่าเนาะ
ไปแต่เช้า
ไปแต่เช้านะครับโอ้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามให้กำลังใจ วิถีคนเลี้ยงช้างด้วยนะครับแล้วก็พลายเบลลี่นะครับวันนี้พลายเบลลี่ไม่ได้ ออก ข้างนอกนะครับ ไอ้หนุ่มกันยาวของเรานะครับผม ก็ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ